สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรศรีเพ็ญ ศุภพิทยากุล ที่ให้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริม ให้ความรู้แก่ประชาชน ทุกระดับชั้น ดังนั้นการมีโครงการ THAI MOOC นี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ความรู้เหล่านั้นสามารถที่จะเผยแพร่ไปสู่ประชาชน ถึงบุคคลต่างๆ อาชีพต่างๆ ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่จำเป็นจะต้องจำกัดอยู่ในระดับอุดมศึกษาเท่านั้น ปัจจุบันนี้ สังคมเปลี่ยนไป มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น และทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ในหลายทาง ประกอบกับการที่ มีความรู้เพิ่มขึ้นจำนวนมาก เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราจำเป็นจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคม และก็ความรู้เพื่อความอยู่รอดนะคะ คนเรียนจะต้องติดตามสม่ำเสมอ แต่ว่า จะทำอย่างนี้ได้ ต้องมีใจ ที่อยากรู้อยากเรียน มีความรับผิดชอบ มี วินัยในการเรียน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเลิกกลางทาง ก็จะไม่บรรลุผลสำเร็จ